ปาดพ่อพี่น้อง มื้อนั้นน้องเดียถ่ายคลิปกับน้องจินเนาะแม่
แมน
มื้อนั้นที่ข่อยถ่ายคลิปแต่ว่าถนนสวยๆของบ่ได้ถ่ายกับเจ้าเนาะ
แมน
มามื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยน้องเดียเลยไปเห็นถนนหม่องหนึงเนาะอยู่ในคือเอาไปแสดงหนังอีสักว่า กระต่ายในดวงพระจันทร์พ่อพี่น้องน้องเดียบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีถนนสวยๆแบบนี้ในประเทศไทยแม่จะเคยเห็นถนนที่สวยแบบนี้บ่นี่นี่นี่จะเคยเห็นบ่
บ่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 
งามบ่จะว่า
คือบ่คือคนคือโง่แท้เนาะเฮ็ดคักแท้เนาะ
หันใดจะเชื่อบ่ว่านี่ในประเทศไทยเด้อเนี่ย
บ่บ่
เป็นหยังจะคือบ่เชื่อ
เบิ่งเบิ่งไปอีกก่อน
มองไปอีกก่อน ตายพ่อพี่น้องเอ้ยถนนหมายเลขสามเนาะอ่ะก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทางเจ้าของช่องเด้อที่จะนำคลิปนี้มารีแอคชั่นต่อเนาะเดี๋ยวน้องเดียจะปักหมุดให้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะชื่อช่อง
เออ
มีสาระเนาะเดี๋ยวน้องเดียจะปักหมุดให้ที่ใต้คอมเมนต์บอกได้เลยว่า
<laughs> มาคือว่ามา
โอ้ย อ่าคลิปนี้เนาะราคาถนนเส้นนี้เอาไปอยู่ในอยู่ในแสดงหนังที่เขาเจ้าแสดงเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าเป็นค่อนข้างที่งามแฮงหาเบิ่งได้ยากเนาะถนนแบบนี้ จะอยากเบิ่งบ่
อยากเบิ่ง
ตั้งสมาธิแน่เดี๋ยวหันเดียวนี่อยู่เป็นแนวใด
ตั้งเลยเด้นี่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งน้องกิน
เดี๋ยวเบิ่งบ่มองแพนยานมันหมายหมอพ่อพี่น้องทั้งอยากถ่ายคลิปทั้งอยากเบิ่งบ่มองแพนจะสิได้จะสิบ่ได้ไปไทยอันเด้อขอยบอกจะเด้อ
ได้ไปได้ไปได้ไปโอเค
<laughs> อ่ะพร้อมแล้วบ่ที่จะไปเบิ่ง
พอบพอบ
ยังบ่เชื่อว่าอยู่ในประเทศไทยมีอยู่จริงแม่นบ่
<laughs> แมน
อ่ะไปพ่อพี่น้องไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเด้อเนาะไป
ประเทศไทยที่สักครั้งหนึ่งในชีวิตที่คุณผู้ชมจะต้องไปเยือนเพื่อดื่มด่ำกับบรรยากาศสองข้างทาง
นี่ตอนนี้ก็มาแล้วพ่อพี่น้องได้อยากให้แม่เบิ่ง เราบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อเลยเนี่ย
ทั้งธรรมชาติป่าเขา
นี่เด้แม่
สายน้ำและต้นไม้
พูดว่าแม่
เพื่อเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก
โอ้จะเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะโอ้
แล่น
จะมีที่ไหนบ้าง
ลายอู้งามแท้
ไปดูกันเลยครับ
ตัวพวกนึงนะเพราะว่าแต่อยู่ต่างประเทศนะแม่
มีสาระ
นี่ดาแม่อู้
มีสาระ
คือมางามแต่นี่นะแม่เขาว่าแต่อยู่ต่างประเทศเออ
คักแท้เนาะ
คำว่าจุดหมายปลายทาง อาจจะไม่ใช่ที่สุดของความงามก็ได้
อยู่ในไทยเบอร์ใดนี่แม่
จากประโยคนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะบางครั้ง ความสวยงามก็อยู่ระหว่างทางที่พบเจอก็เป็นได้
ถนนดอยป่า โอ้มีแต่เออนี่เดจังหวัดน่านนี่แหละขอยเบิ่งหนัง
คลิปนี้ช่องมีสาระ จะพาคุณผู้ชมไปชมถนนสวยในเมืองไทย
ในแต่ว่า พระจันทร์มีกระต่ายน้อยอู้หนูเดียวโคตรมากเลยพ่อพี่น้องหนังเดือ
ซึ่งมีอยู่หลายแห่งด้วยกัน และบางแห่งก็สวยติดอันดับจนกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
เบิ่งงามเห็นไหม
และนักท่องเที่ยวยกให้เป็นจุดท่องเที่ยวประจำจังหวัดเลยก็ว่าได้
เนาะ หนังผู
คราวนี้เรามาดูถนนสวยในไทยว่าจะมีที่ไหน
หันแดด โอ้นี้นี่ละ
และอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ เริ่มจาก
โอ้
ถนนลอยฟ้าหมายเลขหนึ่งสองห้าหกปัวบ่อเกลือ
แม่จะอยากไปดิอยู่ไกลบ่เป็นพี่น้อง
ไก่บอกให้พี่น้อง
จังหวัดน่าน
จังหวัดน่าน
เมนบอกเลยเด้อ
ถนนเส้นนี้เป็นทางไต่ระดับ
ไกลบ่อู้
ไทยนี่บ่
และเป็นทางขึ้นสู่อุทยานแห่งชาติดอย
อยู่ไทย
ไปเดี๋ยวสิพาไป
ภูผา อำเภอปัว จังหวัดน่าน
จะไปเฮงบ่แม่
อยากไปแหงละ
หรือเป็นเส้นทางถนนจาก
บ่
ทางเนาะ
อำเภอปัวถึงอำเภอ
เบิ่งบ่เบิ่งแม่
ทางขี่รถได้บ่
บ่อเกลือ และถึงอำเภอแม่จริม
ตาย
โอ้
เขาเจ้าก็เที่ยวอยู่
ที่คุณจะได้ซึมซับกับบรรยากาศ
เอ๊ะ
นี่เด้แม่โอ
ทะเลภูเขาและผืนป่าสีเขียว
้คนเบิ่งเบิ่งนะ
ยิ่งถ้าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้ว
เบิ่งเบิดแล้วแม่
จะมีความเขียวขจีของต้นไม้ทั่วทั้งภูเขาให้เห็น
จะเบิ่งเบิดนะ
และในช่วงเช้ามืดคุณผู้ชมอาจได้สัมผัสกับ
งูเป็นงูเนาะ
แม่
ไอหมอกลอยมาทักทายด้วย
นี่ยังบ่ทันงามปานใดถ้าเบิ่งพูน
เส้นทางนี้เป็นถนนที่มีความคดโค้งของถนนหลากหลายรูปแบบมีความสวยงามโดดเด่นเฉพาะตัว
อ่า เออเธอท่านแม่น้องเดียครับรถยานจะได้ว่าง
และมีโค้งอยู่ สี่ จุดที่มีชื่อเสียง
เขาเขาใส่แบบ
ที่นักท่องเที่ยวนิยมไปถ่ายภาพเป็นที่
ว่างลงถนนเลย
วางลงถนนแล้วนะวะโอ้
ระลึกกัน คือ
ตกคลองเลยเหรอ
ตกคลองเด้อ
ถนนเลขสาม หรือโค้งเลขสาม
โอ้งามแท้เนาะแม่
อยู่บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
โอ้
ในตำบลอวน อำเภอปัว จังหวัดน่าน ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะไปหมู่บ้านสปันหรือบ่อเกลือ
งามอีหลีพ่อแม่พี่น้องถ้าเบิ่งสมัยนะ
ที่จุดนี้ นักท่องเที่ยวสามารถมอง้เห็นเส้นถนนที่โค้งเชื่อมต่อกัน
โอ ตัวนี้แฮง วงมุน
วงมุด
และดูคล้ายกับเลขสามขนาดใหญ่
ว้ายพ่อพี่น้อง
โดดเด่นสวยงาม
น้องเดียเบิ่งมื้อนั้นก็น้องคิดว่างามแล้วยัง
มีระยะทางประมาณสามร้อยเมตร โดยสองข้างทางปกคลุมด้วยภูเขาและต้นไม้
ยังงามแฮงงามอยู่
และมีจุดจอดรถที่สะดวกเพื่อให้นักท่องเที่ยวลงไปถ่ายรูปได้อย่างปลอดภัย
วงภูอีกเนาะแม่ คันปวกนะคันปวก
ถือเป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวต้องแวะเช็คอินและถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวอำเภอบ่อเกลือต่อไป
งามบ่แม่อยากไปบ่ อยากไปบ่ อยากไปเด้ว่าซั่นโอ้เอื้อย เจ้าเคยเห็นอยู่ไสมาก่อนบ่
จุดโค้งเช็คอินที่สองคือ
บ่เคยจ้าเถื่อ
โค้งเลขศูนย์
ครั้งแรกจ้ะบ่นี่แม่
อยู่บนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสายสันติสุขบ่อเกลืออีกเช่นกัน
ทางแหละ ดีใจ ดีใจเด้อยากไป ให้ไปพาไปโอ้
โอ้
ตามความเป็นจริงแล้วถนนตรงจุดนี้
มึงเบิ่งขนาด
ไม่ได้โค้งอ้อมมาบรรจบกันเป็นวงกลมเป็นแบบเลข
มาเช็กอินซื่อๆแล้วนี่แม่
โอ้ยภาพแม่น้องเดียไปในท้อง
ศูนย์จริงๆแต่อย่างใด แต่เป็นการใช้มุมกล้องในเวลาถ่ายรูป
เฉย
โดยถ้ายืนและถ่ายรูปในจุดที่กำหนดให้
พาแม่น้องเดียไปได้ทอดนะ
จะเห็นถนนโค้งเป็นรูปวงกลมอ้อมวนเนินเขาเตี้ยๆ ทำให้มองดูแล้วจินตนาการ
คันไปนี่เป็นจั่งใดแม่
นอนอยู่
เหมือนเลขศูนย์ได้
โอ้สิไปนั่งในทางกระดุนบ่ย้านรถเหยียบบ่
ที่จุดนี้มีจุดจอดรถและจุดถ่ายรูปไว้บริการเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วย
ก็ ไปทางเอ๊ะผู้ใดไปตั้งเด้
มึงเบิ่งพุ่นน่ะแม่โอ้ คักอีหลีเนาะ
จุดเช็คอินถ่ายรูปที่สามคือ
ผู้ใดว่าตั้งวงเนาะจะมางามเลยเนาะ
มันดีจ้ะว่ะ
โค้งตัวยูหรือโค้ง I love you
งามอีหลีพ่อพี่น้องเอ้ย
อยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง อีกเช่นกัน
หาเบิ่งยากเลยเนี่ยนี่เนาะแม่
ซึ่งโค้งนี้จะถึงก่อนโค้งเลขสาม
พู้นน่ะ
โดยมีจุดสังเกตคือ
โค้งพับผ้า
จะมีป้ายตัวอักษรภาษาอังกฤษว่า
อู้ นี่แฮงขนาดแม่
I love ตั้งอยู่ที่เนินหญ้าตรงกลางโค้ง ที่จุดนี้จะเป็นโค้งรูปตัวยู
โค้งพับผ้า
ทำให้เมื่อประกอบกับตัวอักษรภาษาอังกฤษ I love แล้ว
โอ
จะกลายเป็นความหมายว่า
้แม่แม่
I love you
มีแต่หมอกงามแท้
จึงเป็นที่มาของคำว่าโค้ง I love you นั่นเอง
แบบว่าคือกับ
ที่จุดนี้จะมีจุดจอดรถและจุดถ่ายรูปไว้บริการนักท่อง
อันนั้นนะ คือกับ
ไปเบิ่ง
เที่ยวอีกเช่นกัน
โอ้ยแล่นไปบ่ได้ดอก
หลายมีคนขับอยู่
คอยนี่แล้วบ่ได้
เจ้าบ่ได้บ่รถจักรก็บ่ได้
บ่ได้
และมาถึงโค้งยอดนิยม
เป็นตาย้านเนาะแม่
ขนาดยางยังสิโลกตกเลย
โค้งที่สี่บนเส้นทาง หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนี้คือ
แต่ว่าเราเบิ่งนี่งามเนาะแม่แต่ว่าถ้าขับรถนี่เป็นตาย้านพ่อพี่น้อง
โค้งพับผ้า โดยโค้งถนนที่คนพื้นที่เรียกว่าโค้งพับผ้านั้น เป็นถนนสองเลนที่ลัดเลาะไปตามขุนเขา
กิ่งลงเลยแล้วเนี่ย
ซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้
พู้นน่ะ
เป็นถนนโค้งสลับไปมา
เฮ็ดนาใส่ได้แม่
รวมระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร ส่วนสาเหตุที่เรียกว่าโค้งพับผ้าก็เพราะ
ถนนเขาค้อตัวนี้
ถ้าเราได้มองจากวิวด้านมุมสูง
ขนาดแท้เว้ย
จะเห็นเหมือนถนนพับซ้อนกันเป็นชั้นๆเหมือนผ้าที่พับไว้นั่นเอง
อ้ายบ่คิดบ่ฝันว่าในไทยสิมีแบบนี้นะเนาะแม่
เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูป
ยังมีกกไม้อุดมสมบูรณ์อยู่อู้พู้นน่ะ
ที่จุดนี้ก็จะมีจุดจอดรถและจุดถ่ายรูปไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกเช่นกัน
ไปเบิ่งเส้นทางน่ะ โอ้
คราวนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์กันบ้างครับ
พี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยแหน่
โดยมีถนนที่สวยติดอันดับต้นๆของไทยก็คือ
เที่ยวไปเที่ยวไปก่อนใจยันเลย
ถนนเขาค้อภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้ผู้พุ่นน่ะแม่
สินกขอปรารถนาให้ผู้ได้พาไปเที่ยวใส่ผู้นั้นถูกเลขรางวัลที่หนึ่งเหรอ
เป็นอีกหนึ่งเส้นถนนที่สวยสุดประทับใจ ที่เป็นเส้นทางขึ้นเขา และมีโค้งถนน
มันก็บ่ถือได้บัดนี้ดูเทือน
เลี้ยวลดคดเคี้ยวมากมาย เมื่อมองจากมุมสูงแล้วจะเป็นรูปร่างต่างๆมีความแตกต่างกันหลากหลายรูปแบบตามแต่จินตนาการของคุณผู้ชมได้เลยครับ
โอ้ ใช่อยู่ไทยนะน้องเดียบ่คิดว่าสิยังมี แบบนี้อยู่เนาะแม่
คัก
เป็นการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวสายเขา
ที่จริงนะต้นไม้เขายังหลายเลยเนาะแม่
จะต้องขับรถขึ้นเขา ซึ่งบางจุดจะมีความชันมาก ทำให้การขับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
โอ้
ตัวนี้แห้งคัก
เป็นการท้าทายอีกหนึ่งรูปแบบ
เดี๋ยวเราค่อยมีแต่ผู้น่ะ
ที่นักท่องเที่ยวจะต้องพิชิตโค้งเหล่านี้ให้ได้
หานหานเป็นทาง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าฝน
มันที่ว่า
เป็นช่วงเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการล่าสายหมอก
ภูเขางอ
ซึ่งจะมีให้เห็นมากมายหลายจุด อีกทั้งมีความเขียวขจีของภูเขา
โอ้พุ่นน่ะแม่
และอากาศที่เย็นสบาย นั่นก็เพียงพอให้เราจอดแวะข้างทาง
พี่น้อง พี่น้องเอ้ยคือมางาม
เพื่อเก็บภาพความประทับใจได้ตลอดเส้นทาง
งามแท้โอ้พุ่นน่ะแม่
เนาะค่ะค่ะ
ออกจากจังหวัดเพชรบูรณ์เราไป
ที่ว่า
คือแปลกเนาะคือว่ามันเป็น
ต่อกันที่จังหวัดเลยกันบ้างครับ โดยถนนสวยที่ช่องมีสาระจะ
โอ้พุ่นน่ะ
หมอกขึ้นขวด
พาคุณผู้ชมไปชมนั้นคือ ถนนเลขเก้าภูเก้าง้อม
คือสิเย็น
จังหวัดเลย
ยอดเลย เย็นได้แม่บ่พุ่น
หรือเรียกว่าถนนลอยฟ้าเลขเก้า
โอ
เป็น
้
อยู่หลัง
ช่วงหนึ่งของถนนหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งสามเส้นด่านซ้าย
ป้าเวลาฝนตกนี่กะขับรถบ่ว่าเนาะแม่
โอ้ยบ่หาดอกก่อน
นาแห้ว
ยันมื่นเนาะ
จังหวัดเลย
บ่บ่หาหนูจีนะ
เป็นถนนลัดเลาะตามแนวภูเขาคดเคี้ยว
สิบ่หากีอยากไปเบิ่งดอกพ่อพี่น้อง
ซึ่งถ้ามองจากมุมสูงด้านบน
โอ้สิย่างเอา
ถนนจะมีลักษณะคล้ายกับเลขเก้าไทย
โอ้ หันแน่อะ
ซึ่งในช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือในช่วงฤดูหนาว ในช่วงเช้าเช้ายังเป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยงาม
ถนนเดเก้า
มีสายหมอกปกคลุมภูเขาทอดยาวไปตามทาง
ดีอะดี
รวมทั้งสองข้างทาง
ยอมรับเลยแม่นบ่
ยอมรับเลยว่าคนไทยเก่ง
ก็จะมองเห็นผืนป่าสีเขียวสุดลูกหูลูกตาโอบล้อมถนนเส้นนี้ไว้
โอ้พุ่นน่ะ
เหมือนได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
ได้ทำได้ ที่จะได้เงินก็ได้เงินที่จะได้ทางก็ได้ทางที่จะได้
ช่างเป็นภาพที่สวยงามน่าประทับใจมาก
โอ้พุ่นน่ะแม่
ทองก็ได้ทองไป ขนาดนี้รถได้
โดด
ออกจากถนนโค้งเลขเก้าที่จังหวัดเลยแล้ว
เจ้าสิว่าบ่หานขับบ่เบิ่งโอ้พุ่นน่ะ
ต่อไปจะพาคุณผู้ชมมาชมถนนโค้งเลขเก้าอีกแห่ง
โอ้ มันคืองูเนาะแม่
คราวนี้ไปที่จังหวัดสกลนครกันครับ
พ่อพี่น้อง
ถนนเลขเก้า โค้งปิ้งงู
คืองูแท้
จังหวัดสกลนคร
ถนนเด็กเก่า
เป็นส่วนหนึ่งของถนนทางหลวงหมายเลข
เด็กเก่าแล้วนี่แม่
สองหนึ่งสาม
แม่น
สกลนครกาฬสินธุ์
จะบ่จักบ่เด็กอันนี้
ใกล้กับพระตำหนักภูพานราชนิเวศ
อ้าว ว่าจะจัก
บ่ได้เหี้ย
ประกอบด้วยถนนโค้งหลักสามโค้งคือ
โอ้
หนึ่งโค้งเลขเก้าไทยสีชม้พู
พุ่นน่ะอู
ตรวจสอบ
งามแท้โอ้พุ่นน่ะแม่มางูมาแต่ผีเนาะแม่
สองโค้งปิ้งงูและเสาหลักกิโลเมตรขนาดใหญ่
จ้า
และสาม
งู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 ตาม
โซนประติมากรรมช้างไทย
ตามกงหมาย้
โอ พุ่นน่ะ
ซึ่งแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ประชาชนให้ความสนใจ
แบบคนไทยบ่อยากทำลายกฎหมายนะ
คือ โค้งเลขเก้าไทย
แต่พอคนไทยบอกว่า
กงหมายเนาะ
สีชมพู
หันแล้ว
จะเป็นสวนรัชมังคลาภิเษก
พ่อปลา ผลดีแล้ว
ลักษณะเป็นสวนหย่อมตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับสวยงาม
ทำลายป่าใหม่คือว่าคนไทยบอกว่าถ้าใครทำลายตัดไม้เป็นของผิดกฎหมาย
เน้นปลูกพันไม้ที่มีสีชมพู สื่อความหมายถึงความรักและสุขภาพ
เชื่ออยู่ดอกบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย
เช่น ปลูกต้นชมพูพันทิพย์ ต้นเฟื่องฟ้า ที่เมื่อเวลาออกดอกแล้ว
โอ้ผีงูโอ้
จะทำให้ถนนบริเวณดังกล่าวเป็นสีชมพูทั้งสาย
งูเบิ่งสร้างซื่อๆ โอ้พุ่นน่ะแม่
พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม
งามแต่เนาะ
โอ้พุ่นน่ะ
ป้า
สาเหตุที่ได้ชื่อว่าถนนเลขเก้า
เพื่อกับคนทางอยู่ไป
ก็เพราะว่าหากมองจากมุมสูง
นั่นแหละ
จะเห็นถนนคดเคี้ยวไปมาคล้ายกับเลขเก้าไทยนั่นเอง
แม่โรงเรียนบอกว่าหนทางอยู่ปลายไม้
ก็อดีติ ออตัวนี้นี่
และมีโค้งปิ้งงู เป็นช่วงที่ถนนมีลักษณะถนนคดเคี้ยวไปมา เหมือนกับงูเลื้อยหรืองูที่ถูกปิ้ง
ถนนเขาใหญ่แม่หาเบิ่งถนนเขาใหญ่เด้อ
บริเวณโค้งปิ้งงู มีจุดพักรถอยู่ริมถนน มีร้านอาหารและห้องน้ำให้บริการ
โอ้
และบริเวณเกาะกลางถนน
เขาใหญ่งามแท้
มีหลักกิโลเมตรขนาดใหญ่ ให้นักท่องเที่ยวได้แวะเก็บภาพความประทับใจด้วย
โอ้ เจ้าก็ว่าตายจะเกิดเป็นเทวราแม่พี่โอ้
ถนนสวยอีกแห่งที่เป็นถนนขึ้นเขา
แต่บ่เคยเห็นจักเทื่อว่าพี่น้อง
และอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครมากนัก
แต่เห็นมานี่ยังบ่ทันงามเท่านี้แม่นบ่
นั่นคือ ถนนขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
แสดงว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่งามแฮง
จังหวัดนครราชสีมา
งามหลายโอ้
โอ้
ใครที่เป็นนักท่องเที่ยวสายเที่ยวเขาต้องเคยเดินทางไปถนนสายนี้มาแล้ว
รถถีบเขาปั่นจักรยานออกกำลังกาย
เพราะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร และยังมีความสวยงามของถนน มีทัศนียภาพที่งดงาม อีกทั้งมีความร่มรื่นของต้นไม้ริมสองข้างทางอีกด้วย
คักแท้เนาะแม่
แม่นแม่น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหน้าฝน ถนนสายนี้จะสวยงามมากเป็นพิเศษ สองข้างทางจะเขียวชอุ่ม
ถนนริมน้ำบัดนี้
ร่มรื่น
งาม
แถมอากาศก็เย็นสบายกำลังดี
ป๊าดพ่อพี่น้อง
จะบอกคักคักคัก
ซึ่งถ้าหากโชคดี
หันแดด
บางวันก็จะเห็นสัตว์มาเดินเล่นกินหญ้าอยู่สองข้างทาง
เกี่ยวไกลแฮงแล้วเว้ย
และบางช่วงของถนนจะเป็นเนินสูงต่ำต่อเนื่องกัน ทำให้แลดูเหมือนความพลิ้วไหวของริบบิ้นขนาดยักษ์ที่ทอดยาวโบกสะบัดอยู่ในผืนป่าอีกด้วย
นี่ถนนริมน้ำแล้วตอนนี้ โอ้เฮ้ยแม่จะเบิ่งเอาเบิ่ง
หลังจากที่ชมความงดงามของถนนที่เป็นภูเขากันมาพอสมควรแล้ว
ทางสงสาร
คราวนี้เรามาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างครับ
พูดเหมือนเด้อ
โดยจะพาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรร้ยากาศไปชมความงามของถนนริมน้ำกันบ้างครับ
โอ แม่จะเบิ่ง ริมน้ำเห็นบ่น่ะ
เริ่มกันที่
ทางสองสาย
ทางสองสามแม่น้องเดียวว่า
โครงการถนนมอเตอร์เวย์ สายบางปะอินนครราชสีมา
โอ้แม่จะเบิ่ง
ช่วงเขื่อนลำตะคอง
ทางแคมน่ะ
โดยถนนมอเตอร์เวย์ช่วงนี้จะเป็นถนนต่างระดับยกลอยขึ้นจากผิวถนนมิตรภาพเดิม
งามบ่แม่เออ เห็นบ่เขาว่าคนไทยเอิ้นริมน้ำเด้ โอ้สมางาม
โดยที่ถนนจะเป็นแนวโค้งเลาะไปตามเนินเขา
อืม
และบนเนินเขาก็มีกังหันลมผ้ลิตไฟฟ้าเป็นแถวเรียงรายติดตั้งอยู่
โอ เห็นอันนั้นบ่เห็นนี่แม่
เป็นการเพิ่มความสวยงามให้กับถนนมากยิ่งขึ้น
ห่านแด่ คือกันกับบ้านลูกแผ่นดินเนาะ
ในขณะเดียวกัน ที่อีกด้านหนึ่งของถนน
อ้ายคนไทยเก่งอะดี
ก็จะเป็นท้องน้ำกว้างใหญ่ของเขื่อนลำตะคอง
มีแต่หม้องท่องเที่ยวเบิดแถวนี้
ทำให้ถนนช่วงนี้ ถือได้ว่าเป็นช่วงถนนที่มีทัศนียภาพสวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ริมน้ำถนนที่สองแม่พาเบิ่ง
ที่มีด้านหนึ่งเป็นภูเขากับกังหันลม และอีกด้านหนึ่งเป็นท้องน้ำกว้างใหญ่ของเขื่อนลำตะคอง ถนนช่วงนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์
โอ้แม่จะเบิ่ง
สายบางปะอินนครราชสีมา
งามบ่แม่
รวมระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตร
น้ำทะเลเด้อนี่ น้ำทะเลเป็นสีฟ้า ที่แม่ได้สร้างวะ
คราวนี้เรามาดูถนนริมน้ำถนนที่สอง ที่เป็นอีกหนึ่งถนนที่สวยกันครับ
เออ
นั่นคือ ถนนเฉลิมบูรพาชนลทิศระยองจันทบุรี
มีอิหยังฝือทะเลโอ้ย
บริเวณจุดชมวิวเนินนางพญา
โอ้ยแม่จะบอกตลก
ที่จะมองเห็นวิวทะเลกับถนนที่คดเคี้ยวได้อย่างสวยงาม รวมทั้งเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งเลยทีเดียว
ตอนกลางคืนนี่เบิ่งเบิ่งไฟพุ่น
กลางคืนก็แจ้ง
ทำให้ความสวยงามของจุดชมวิวและถนนเส้นนี้
น้ำทะเลเป็นสีแดงตอนกลางคืนมาเลย
น้ำทะเล
กลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว รวมทั้งนักปั่นทั้งหลายอยากมาเที่ยวผ่อนคลาย และชมความสวยงามของวิวทะเลและวิวสองข้างทาง
นี่ เออ
จุดชมวิวเนินนางพญา
ผ้าแม่นอบ
เป็นส่วนหนึ่งของถนนเลียบชายทะเลที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ลาวใต้
มีระยะทาง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร ที่มีทั้งช่วงที่ติดทะเลกับช่วงที่ไม่ติดทะเล โดยตลอดทั้งเส้นทางยังมีแหล่งท่องเที่ยวน่าสนใจอีกมากมาย
จะได้ระวังเลยได้สิเบาเด้ออย่าได้ไปพี่น้อง
รวมถึงเส้นทางปั่นจักรยานตลอดทางอีกด้วย
โอ้ย นี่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 บ่เนี่ย
ถนนสวยเลาะชายฝั่งทะเลอีกแห่งที่อยากจะแนะนำคือ
สัญลักษณ์เด้เขียนเป็นตัวหนังสือ โอ้พุ่นน่ะแม่
ถนนเลียบทะเลเขาสามมุก
นั่นแหละมีแต่งามๆพ่อพี่น้องเอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ย
จังหวัดชลบุรี เป็นถนนริมทะเลอีกเส้นทางที่สวย และใกล้กรุงเทพมหานคร ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวอย่างบางแสน บางพระ พัทยา เป็นต้น ถนนเลียบริมทะเลเขาสามมุกนี้ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางเลียบริมทะเล และยังเป็นจุดชมวิวสวยที่สามารถมองเห็นท้องทะเลได้แบบสุดสายตา โดยตลอดเส้นทางจะมีจุดให้นั่งชมวิวและถ่ายภาพ ยิ่งในช่วงเวลาบ่ายๆ หรือตอนเย็น ยิ่งจะได้เห็นความสวยงามของท้องฟ้าและท้องทะเล เคล้ากับภาพดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ช่างเป็นภาพที่สวยงามและโรแมนติกเป็นอย่างมาก ถัดจากชมถนนสวยริมน้ำแล้ว คราวนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศไปดูถนนสวยที่เกิดจากความงามของดอกไม้กันบ้างครับ ซึ่งในคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมสองที่ เริ่มจากถนนในวนอุทยานทุ่งบัวตอง ตั้งอยู่ดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวชมวิว ในช่วงที่ดอกบัวตองเหลืองบานสะพรั่งเต็มทั้งเขา เป็นที่น่าประทับใจกับวิวสองข้างทาง ที่ล้อมรอบด้วยดอกบัวตองบานสะพรั่งสีเหลืองเป็นจำนวนมาก วิวทิวทัศน์รอบๆทุ่งบัวตองเป็นภูเขาสลับซับซ้อนสวยงาม มีอากาศเย็นตลอดทั้งปี มีหมอกปกคลุมในตอนเช้า ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการมาเที่ยวคือ ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นช่วงที่ดอกบัวตองกำลังบานสะพรั่งเต็มทั้งภูเขา ถนนสวยด้วยดอกไม้เส้นที่สอง คือ ถนนขึ้นดอยอ่างขาง จังหวัดเชียงใหม่ นับได้เป็นหนึ่งในถนนที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดของไทย กับเส้นทางขับรถมุ่งสู่ดอยอ่างขาง ที่จะมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ต่างมุ่งหน้าสู่ดอยอ่างขางเป็นประจำทุกปี เพื่อชมดอกนางพญาเสือโคร่ง ซึ่งจะออกดอกบานสะพรั่งในช่วงเดือนธันวาคม ถึงมกราคมของทุกปี โดยเส้นทางขับรถแห่งนี้จะมีอากาศที่เย็นตลอด
เป็นจั่งใดแม่หลังจากที่ได้เห็นนี่แฮ่งอยากไปกว่าเก่าบ่แม่
โอ้ย เห็นคลิปนี้แฮงคักค่ะเหือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นจั่งใด
สาดคักสาดงามสาด โอ้ยเทียบบ่ได้
จะจะจะบอกความรู้สึกเกี่ยวกับแฟนเบิด
ความรู้สึกก่อยนี่โอ้ยคือกันกับ บ่เป็นหนทางไปพี่น้อง
จะว่าไปอีหยัง
บ่อนท่องเที่ยว
<laughs> ก็มองท่องเที่ยวอะแหละค่ะเจ็ดน้ำทะเลจะไปสิได้
เป็นสีฟ้า
<laughs> แม่โรงเรียนเราเห็นแบบนี้แล้วแฮ่งอยากไปพ่อพี่น้องเอ้ยจะว่า
บ่เคยเห็นน้ำทะเลจักเทื่อ
แต่ว่าคลิปจะว่านี่ตกแล้วนะแม่
ตกแล้วมื้อนี้บ่ให้ตก
<laughs> มันไม่ไหวตก โอ้ยอยากไปแฮ่
อยากไปแฮง
คันได้ไปเห็นน่ะสิเป็นจั่งใดก่อนกระทางถนน
สิไปอาบน้ำแล้วก่อนสิไปไปสิไปขอน้ำหันมา
โอ้สิไปอาบน้ำก่อน สิเฮ็ดจั่งใดกับน้ำอะ
สิมาหวานสิละ
จะไปคนเบิ่ง
น้ำมันน้ำยืด
โอ้น้ำมัน <laughs> คือจะได้จะว่าน้ำมันเป็นน้ำมันน้ำเยอะ
อ่าน้ำทะเลสีฟ้า
อะไรแน่สิว่าตกโต๊ะออกมาลงมาจากทางฟ้าโอ้พ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น สีฟ้าเขียวๆโอ้ยสีอุ่มตุ่มน้ำนี่คือสิน้ำกินลงไป แต่ว่าเขาสิว่าสมกปรกก็อย่าสำหรับแม่น้องเดียบ่สมกปรก
โอ้กินลงไปแล้วไปสาวโดด
กินลงไปถือว่าสีหนังเข่งตึง
<laughs> บอกอีหยังกับพี่ดึกพี่ดื้อแท้เลยเห็น <coughs> แม่ได้เห็นสำนีก็ดีใจแม่นบ่
แม่น
แต่สิดีใจกว่านี้ต้องไปเห็นกับตา
แม่น
โอ้ยกระดุนต่อไปเนาะว่าสิได้ไปบ่อ่ะคลิปวิดีโอนี้น้องเดียก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้แม่ได้เห็นน่ะบอกว่างามได้
งามหลายพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณคลิปดีๆจากจากสองมีสาระเด้อพ่อพี่น้องแล้วก็ขออนุญาตเอาคลิปนี้มาลงนำเด้ออ่ะคลิปวิดีโอนี้น้องเดียกับแม่ก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะก็ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้น้องเดียคือเก่าเนาะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Super Thanks ให้พวกเราสองคนในเด้อพบกันคลิปหน้าพ่อพี่น้องกับสบายด
ครับสบายดี
ี